สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology มาเจาะดวงการงานไตรมาสที่สี่ ภาพรวมสิ่งที่โดดเด่น สิ่งที่ต้องระวังมีอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษสำหรับภาพรวมเรื่องงานของคุณในช่วงไตรมาสที่สี่นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยหรือเลขเจ็ดเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานของคุณค่ะ ซึ่งในช่วงไตรมาสที่สี่นะคะ จากที่เดินกระปกกระเปี้ย คือมันเดินถอยหลังมาตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สามแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วงประมาณปลายมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานะคะ แล้วจะค่อยๆเดินหน้าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ภาพรวมเลยเหมือนว่าทิศทางเรื่องของงานของเราอะค่ะ มันจะกำลังก้าวไปข้างหน้านะคะ ซึ่งจะเริ่มก้าวไปข้างหน้าคือเดือนพฤศจิกายนนะ แต่เหมือนเดือนตุลาคมเนี้ยมันยังอยู่ในช่วงที่แบบจะเอายังไงดีนะ เพราะว่าเลขเจ็ดเนี่ยถอยแต่ถอยเหมือนจะเข้าสู่ภพการงาน บางทีมันอาจจะต้องแบบหันกลับไปอะค่ะ ดูหรือแก้งานที่เราค้างค้างเอาไว้ สิ่งที่เราทำแต่เดิมเนี่ยมันอาจจะต้องเข้าไปเปลี่ยนไปปรับ หรือมันเดินถอยหลังไปแบบจากที่มันควรจะผลิดอกออกผลแล้ว เพราะลาภะคือความสำเร็จนะคะ จากที่มันควรจะผลิดอกออกผล มันจะต้องกลับเข้าไปเหมือนลงทุนลงแรงกรรมะคือการกระทำไปลงทุนลงแรงไป กลับไปทำเรื่องเดิมอีกนะคะ เลยเหมือนกับว่าต้องไปใช้แรงกายแรงใจ แต่เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้การงานของคุณจะเดินหน้าแล้วนะ แต่ทีนี้การเดินหน้าของดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยค่ะ เขาจะเดินหน้า ไปสู่ภพวินาศนะ ในช่วงปีหน้า เพราะฉะนั้นงานมันกำลังจะเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องลองดูซิว่าคำว่าวินาศของของคุณเนี่ยนะคะ หนึ่งคือเรื่องของต่างประเทศ สอง ต่างถิ่น สมมติทำแต่ในแบบกรุงเทพก็อาจจะต้องออกแบบต่างจังหวัดบ้าง ทำอยู่แต่ในแอเรียนี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแอเรียใหม่มั่ง เพราะคำว่าวินาศคือที่ใหม่อะค่ะ ต้องขยายออกไปที่ใหม่ไปต่างประเทศหรือไปโลกออนไลน์ถึงจะดีนะ ถึงจะเข้ากับคำว่าวินาศ ไม่เช่นนั้นแล้วหมายความว่างานของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปเลย แปลว่าไม่ทำสิ่งนี้แล้วไปทำสิ่งใหม่เลย มันวินาศคือมันพังไปจากสิ่งเดิม แต่เราจะรู้แล้วไงว่าเราตัดสินใจละ ในเมื่องานมันถอยมานานคือทำแล้วมันไม่ work มันไม่ใช่ มันก็ถึงเวลาที่คุณจะวินาศแปลว่ามันต้องเปลี่ยนรูปแบบงานหรือจบจากสิ่งนี้นะคะ เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ก็ได้ หรือคำว่าวินาศแปลว่างานที่เราทำในช่วงที่ดาวเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะคะ พฤศจิกาเนี่ยดาวกำลังเดินข้างหน้า แล้วปีหน้าจะเข้าสู่จุดวินาศ เน้นไปในเรื่องของการแก้ไข อย่างสมมติคุณทำอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย ก็เน้นไปในจุดของเรื่องของการเรโนเวทนะคะ เอาบ้านเก่ามาทำบ้านใหม่ หรือเอาบ้านที่แบบว่าอยู่ห่างไกล ที่ที่แบบอยู่ห่างไกลเลยนะคะ เอามาแบบเป็นไฮไลท์ อยู่ในป่าในเขาในดอย ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร ลองเข้าไปแบบทำในสิ่งที่ไม่ดีอะนะคะ แก้ในสิ่งที่ไม่ดีให้มันดีขึ้น นั่นเองนะคะ อันเนี้ยจะเหมาะกับคำว่าวินาศ คุณต้องลองเอาไปปรับไปเปลี่ยนนะคะ แผนธุรกิจของคุณแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าพฤศจิกามันจะเดินไปข้างหน้า แล้วปีหน้ามันจะเข้าสู่จุดวินาศ คุณก็ลองไปแก้ดู ทีนี้ในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย นอกจากงานจะเริ่มเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ มันจะมีมุมดาวก็คือว่าดาวที่อยู่ในภพมรณะอะค่ะ เลขเก้า เลขสี่ เลขหนึ่งเนี่ยจะลอยอยู่ในภพมรณะสลับกันไปนะคะ ก็จะมามีอิทธิพลกับเลขเจ็ดหรือดาวเสาร์ด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะ อย่าง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เนี่ยค่ะ จริงๆเป็นดาวคู่ที่ดีนะ เจ็ดหนึ่ง ดาวคู่ธาตุ เจ็ดสี่ ดาวคู่สมพลนะคะ จริงๆมันควรจะดีสิ แปลว่าคนพวกพ้องกันเองนะคะ บางทีลูกน้องได้ลูกน้องดี ได้ลูกค้าดีนะคะ ได้เพื่อนฝูง connection นะคะ มาเอื้อคุณเอื้อประโยชน์ แต่มันกำลังเข้าสู่จุดมรณะ แปลว่าคนกลุ่มนี้ที่เมื่อกี้บอกมาค่ะ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ปรับแผน เปลี่ยนนะคะ บางทีเราอาจจะลูกค้ารายนี้ เจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะคะ คู่ธาตุ คนที่เป็นลูกน้องลูกสมุนลูกค้าที่แบบโอ้ช่วยเหลือเกื้อกูลมาในเรื่องของงาน มันกำลังเข้าสู่จุดมรณะ แปลว่าเฮ้ย มันจะน้อยลงนะ เขาจะเปลี่ยนไป เขาอาจจะไม่ได้สนับสนุนเราเหมือนเดิมนะคะ หรือลูกน้องเข้าๆออกๆ คนที่เคยเป็นแบบเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ เขามรณะไป เขาหายออกไปก็คือเปลี่ยน มีการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดคุณไปหาแบบในจุดมรณะ เช่นลูกน้องใช่ไหมคะ ก็อาจจะไปเป็นพวกแบบจุดมรณะก็คืออาจจะจ้างมาเป็นครั้งคราวนะ เป็นลูกน้องที่แบบว่าเอ่อจ้างเฉพาะเวลาไปออกต่างจังหวัด หรือเป็นพวกลูกน้องต่างชาติ ส่วนลูกค้าอย่างเงี้ย ลูกค้าเดิมจะมรณะจะหายจะล้มหายตายจากไป ก็ไปหาแบบลูกค้าที่แบบอยู่ไกลๆที่ใหม่อ่ะ คือมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ลูกค้าลูกน้อง ถึงจะดีนะ นะคะ แล้วอย่าง เจ็ดสี่ เนี่ย ดาวคู่สมพลนะคะ เลขสี่หรือดาวพุธมาจากภพสหัชชะก็คืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เคยแบบให้คุณหรือ connection ที่เคยให้เคยได้ ก็ต้องถึงจุดเปลี่ยนแปลง มันอยู่ในจุดมรณะไง บางทีเราเคยลง ad โฆษณาตรงนี้ เราเคยเอา connection คนนี้ เราเคยจ้างวานญาติพี่น้องคนนี้หรือเพื่อนคนนี้ กลุ่มนี้จะไม่ใช่ละ ต้องหากลุ่มใหม่ถึงจะดี ส่วนดาวเกตเลขเก้าเนี่ยนะคะ ท่านอยู่ตรงไหนท่านก็ช่วยตรงนั้นนะคะ อย่างท่านลอยโคจรอยู่ในจุดมรณะค่ะ การเปลี่ยนแปลงบางทีมันอาจจะทำให้คุณกลัวหรือกังวลนะคะ ก็จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยนะคะ ไม่ให้มันแบบเลวร้ายแย่นะคะ คืออย่างอย่างไรก็ตามยังมีบุญช่วยอยู่นะคะ ท่านยังช่วยอุดให้มันเกิดเอ่อเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ คือกำลังเดินไปข้างหน้าต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถึงจะดีนะคะ สิ่งที่โดดเด่นมีอะไรนะคะสำหรับสิ่งที่โดดเด่นเนี่ยนะคะ คือจะดูเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ดาวการงานเราเดินไปข้างหน้าละ คือเรารู้แล้วว่าตกลงจะเอายังไงกับชีวิตกันแน่ แล้วเราก็พุ่งเป้าละ ซึ่งดาวที่ไปลอยอยู่ในภพมรณะนี่แหละค่ะ มันคือถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง reorganize ปรับวิธีปรับกลยุทธ์นะคะ อะไรที่ไม่ใช่อ่ะคือมันจะต้องปล่อยออกไป ซึ่งไอ้ภพมรณะเนี่ยนะมันก็ดันมีมุมดาวก็คือว่ามีมุมตรีโกณในภพพันธุมรณะวินาศสัมพันธ์ถึงในเรื่องงานของเราด้วยนะคะ การการเปลี่ยนลูกค้า การเปลี่ยนคู่ค้า การเปลี่ยนลูกน้อง เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ไปกระทบกับภพพันธุและภพวินาศนะคะ ก็คือพันธุก็คือเรื่องของทรัพย์สินของเรานะคะ บางทีบางอย่างที่ไม่ใช่ มันก็จะต้องแบบมีการปล่อยออกเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือแบบโยกย้าย พันธุก็คือทรัพย์สินนั่นเองนะคะ ทรัพย์สินมันมรณะไป ทรัพย์สินมันวินาศไป ทรัพย์สินของเรามรณะมันเสียหาย ทรัพย์สิน ทรัพย์สินมันวินาศไปนะ เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนมือจำนงจำนองจำนำ ซ่อมแซมปรับบำรุง เปลี่ยนเปลี่ยน reorganize reorganize องค์กรนะคะ เป็นจากอยู่ในเมืองไปอยู่นอกเมือง หดสาขาจากในเมืองไปนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือพันธุคือทรัพย์สินมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการซ่อมแซมปรับเปลี่ยน พันธุคือเรื่องของ คนในองค์กรหรือคนในครอบครัว ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงอะนะคะ คือถ้าคุณยังอยู่หรือยังยึดอยู่ในเรื่องเดิมๆมันจะไม่ใช่ละ มันจะไม่มันจะไม่กลายเป็นเรื่องเด่นละ มันจะกลายเป็นเรื่องด้อยแทน เพราะฉะนั้นดาวมันบังคับแล้วว่าตื่นเถิด เปลี่ยนเถิด ปรับเถิดนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ที่ไม่เซิร์ฟเรานะคะ ถึงแม้เคยเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าคนใกล้ชิดเคยแบบอย่างนี้ดีนะคะ มันอาจจะไม่ดีอีกต่อไปแล้วอะค่ะ มันมันต้องลุกขึ้นมาคิดใหม่ทำใหม่นะคะ อันเนี้ยถึงถึงจะดี แล้วเน้นการตลาดไปอยู่ในจุดมรณะกับวินาศนะคะ มรณะคือต่างประเทศ ออนไลน์นะคะ ต่างถิ่นต่างที่รูปแบบใหม่อ่ะ อันเนี้ยถึงจะดีกับคุณนะคะ แล้วสิ่งที่จะต้องระวังคืออะไรนะคะ ก็ไอ้ภพพันธุมรณะวินาศนี่แหละนะคะ มันจะมีดาวที่ดีด้วย ดาวที่ดีก็คือเลขเจ็ดเจอหนึ่ง เจ็ดเจอสี่ อ่า เจ็ดเจอแปด อ่า เจ็ดเจอเก้า อ่ะ ดีกับงาน แต่เลขเสียมันก็มีนะคะ คือมุมตรีโกณเนี่ย บังเอิญมันมีดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์ถึงอะค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าการปรับเปลี่ยนของเราอะ มันก็จะมีแรงต้านไง นะคะ แรงต้านมาจากอะไร มาจากดาวอังคารในภพพันธุนี่แหละนะคะ มาจากเรื่องของคนในครอบครัว คนในองค์กรนะคะ เรื่องของทรัพย์สินของเราเนี่ยแหละ บางทีอยากจะขายขายไม่ได้นะคะ เออ อยากจะปรับก็ไม่ให้ปรับ อยากจะเปลี่ยนคนในครอบครัวก็ห้าม คือภพพันธุเนี่ยเลยทำให้มันเกิดเรื่องราว เพราะว่าสามเจอหนึ่ง สามเจอสี่นะคะ หนึ่งเจอสี่ หนึ่งเจอแปด อ้าว คือมันเหมือนมันตีกันเองนะคะ ซึ่งเลขสามหรือดาวอังคารดันเป็นตัวคุณ ตัวเราเองนี่แหละ ที่บางทีก็ เป็นคนไม่ปล่อยนะ ตัวเราดาวอังคารไปอยู่ในภพครอบครัวไปอยู่ในภพทรัพย์สิน เรายังห่วงยังกังวลยังมีเรื่องที่จะต้องทำ มีเรื่องแบบภายในครอบครัวภายในองค์กรที่เราจะต้องเข้าไปสัมพันธ์แต่ ตัวคุณคือดาวอังคารเนี่ยเราโคจรเป็นนิด แสดงว่าเราเป็นแบบแบบอ่อนแรงอ่ะช่วงเนี้ยอังคารคือนักรบปกติเราลุยกล้าบ้าบิ่นแต่ช่วงนี้เราเป็นนิดน่ะคือเหมือนถ้าเป็นนักรบก็เป็นแบบนักรบปลายแถวอ่ะไม่ได้มีเอ่ออำนาจหรือไม่ได้มีความสามารถหรือไม่สามารถควบคุมได้กับสถานการณ์นี้แล้วตัวเราเดินผิดปกตินะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนน่ะดาวดาวเริ่มโคจรเดินหน้าถอยหลังนะคะเราไม่มีคุณภาพไม่มีศักยภาพไม่มีกำลังแล้วยังไม่ค่อยสบายเดินผิดปกติ เลยแบบไม่มีแรงไม่มีกำลัง ที่อยากที่จะไปต่อหรือที่จะแบบคอยบอกคนในองค์กรว่าต้องทำแบบนี้สิต้องทำอย่างนั้นสิ หรือมีแรงมีกำลังที่จะเอาแบบบ้านเอารถเอาทรัพย์สินของเราอ่ะไปแบบต่อยอดหรืออะไรอย่างเงี้ยจุดหนึ่งคือตัวเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือตัวเรานั่นแหละหนึ่งเลยคุณต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะเพราะตัวเราเนี่ยโคจรไม่ค่อยเข้มแข็งนะคะบางทีมีเรื่องนิดนึงเราก็แบบมุทะลุดุดันใช้อารมณ์ขี้งอนขี้น้อยใจหมดแรงหมดกำลังใจ แล้วก็พานจะไม่สบายเอาได้ได้เอาให้เอาง่ายๆนะคะสามเจอหนึ่ง สามเจอสี่เนี่ยนะคะแล้วก็พบมรณะวินาศมันพุ่งมาถึงดวงชะตา บางที ไม่มีคนมาช่วยนะคะคนเบือนหน้าหนีเเกิดการโต้เถียงขัดแย้งกับคนใกล้ชิดกับบริวารเราก็หมดกำลังใจแล้วไม่มีแรงไม่มีกำลัง ไม่มีคนมาคอยแบบประคับประคองเพราะฉะนั้นตัวเราอ่ะคือ คือจุดหนึ่งที่จะต้องระวังไง ใช่ไหมคะถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยตัวเรานี่แหละที่จะเป็นปัญหานะ หนึ่งสุขภาพเราต้องดูแลสองอารมณ์ของเราอังคารคือดาวธาตุลม อารมณ์ของเราบางทีพอพูดไปด้วยความน้อยใจกลายเป็นว่าเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เออเนี่ยสามหนึ่งสามสี่คือความขัดแย้งมาจากแบบความมุทะลุหุนหันดุดัน วุ่นวายบางทีเรื่องมันมีปัญหามันมีเราต้องอย่าเอาอารมณ์เอาเหตุผล เข้าว่าอย่างเงี้ยค่ะพูดกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้กำลังนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองเรื่องของทรัพย์สินของคุณนะคะดาวอังคารลอยอยู่ในภพทรัพย์สินนะคะมันเหมือนมันมีอะไรอยู่ในในใจเราอะที่เราต้องไปเคลียร์ต้องไปทำอะไรหลายอย่างนะคะซึ่งมันก็มีอุปสรรคแหละนะคะเพราะว่าตัวเราก็เจอดาวคู่ศัตรูเยอะมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาหลายๆอย่าง ก็ต้องค่อยๆแก้กันไป แล้วตัวคุณคือดาวอังคารเนี่ยนะคะก็จะลอยอยู่ในภพพันธุเนี่ย จริงๆยาวไปเลยนะจนถึงมกราหกแปดอันนี้บอกไปล่วงหน้าเลย แล้วมันก็จะมีมุมดาวก็คือเลขสามเลขสี่เลขแปดเนี่ย จะโคจรแบบเนี้ยไปจนถึงมกราหกแปดซึ่งมีทั้งดาวที่ขัดแย้งกันสาม สี่ สาม สาม แปดอ่ะดีครึ่งเสียครึ่งแต่อยู่ในภพที่เสียมากกว่า นะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เลยทำให้มันเป็นภาระแบบต่อเนื่อง ของเราอะเรื่องครอบครัวเรื่ององค์กรเรื่องทรัพย์สินเนี่ยเป็นภาระต่อเนื่องยาวไปจนถึงมกราหกแปดเป็นอย่างน้อย โดยจุดเริ่มต้นน่ะคือมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะที่มุมดาวเข้ามุมบางทีงานน่ะมันกำลังจะเดินไปข้างหน้าไงแต่บางอย่างมันก็ ดันเราเอาไว้ดึงเราเอาไว้เรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินมันดึงเราเอาไว้เลยทำให้เรารู้สึกแบบไม่แน่ใจอะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะทำยังไงดีเหมือนงานเข้ามาแต่เราอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องของเอ่อทรัพย์สินของเราเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องขององค์กรของเราเลยแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะคะก็อยากจะให้ ค่อยๆแก้กันไปทีละเปราะนะคะเรื่องของพันธุคือทรัพย์สินอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะแต่มันจะต้องมีแรงกระแทกแรงดัน อะไรบางอย่างค่อยๆค่อยๆแก้กันไปนะอย่าใช้อารมณ์นะอังคารเนี่ยอารมณ์ความน้อยใจความรุนแรงห้ามนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะว่าดวงดาวอ่ะมันเป็นดาวรายเดือนนะคะเดี๋ยวปีหน้านะคะมันก็จะมีเกณฑ์แบบมุมดาวย้ายไปมุมนั้นมุมนี้นะคะสิ่งไม่ดีมันก็จะค่อยๆแบบ คลายตัวออกไปนั่นเองรักษา กำลังหรือแรงใจของคุณให้ดีนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายอย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีค่ะ